เอาเลยครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมที่สวยที่หล่อแล้วก็น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับเกม Hogwarts Legacy อี พี ที่สี่นะครับ เย้เรามาถึง อี พี ที่สี่แล้วทุกคน เอาฮะ quest ของเรานะครับ quest ต่อไปจะมีชื่อว่า เอ๊ะเดี๋ยวผมดูสักครู่นะครับ เหมือนจะมีสอง quest หรือเปล่า โอ้เราต้องไปที่ห้องสมุดครับ ไปที่ห้องสมุดฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ที พี ไปเลยนะครับ ถ้า ที พี ได้เนาะ ที พี ได้ไหมเอ่ย อืม เฮ้ย ถ้าเรา ที พี มาตรงนี้ล่ะ เออ นี่ ใกล้ๆเนี่ย นั่นเดี๋ยวก็ออกไปตรงลานกว้างครับ ลานกว้าง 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 หลังจาก part ที่แล้วนะฮะคุณผู้ชม ที่เราได้ไปลักลอบเข้าไปในห้องสมุดหรือเปล่า เออ ใช่ เราไปลักลอบ ที่ห้องสมุดนะครับ
This cannot possibly be as difficult as it seems.
เราก็ได้เรียนรู้คาถานี้มา นี่ หายตัว <laughs> เป็นคาถาหายตัวนะครับคุณผู้ชม โอเค เราต้องไปเรียนวิชาสมุนไพรศาสตร์นะครับ เพื่อที่จะ เฮ้ย มันจะมีต้นแมนเดรกหรือเปล่านะ ไอ้ต้นแมนเดรก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
She growing Punja's onion?
โอเค มาเริ่มเรียนนะ สมุนไพรศาสตร์ คอผมไม่ดีเลยคุณผู้ชม ไม่รู้เป็นไร
Good morning, Professor Garlick.
อรุณสวัสดิ์ ค่ะ
How wonderful it is to see you again, Lenora dear.
อาจารย์ช่าง วิเศษอะไรอย่างนี้ที่ได้พบกันอีกครั้ง นะ
Oh, here, you'll need these for today's class.
นี่จ้ะ ที่รักเธอต้องใช้มันในคาบเรียนวันนี้นะ
Um, uh,
A little treat for your auntie.
เออเออ และนี่ของเล็กน้อยสำหรับป้าของเธอนะ อุ๊ย
Ah, hello.
อ๋อ สวัสดี อุ๊ยศาสตราจารย์น่ารัก
Class,
ทุก คนจ๊ะ
please welcome the newest rose in our garden.
โปรดต้อนรับกุหลาบดอกใหม่ในสวนของเรานะ นี่เซบาส เตียน
We do look forward to growing together.
หวังว่าเราจะเติบโตไปด้วยกันนะ
How thrilling it is to have everyone back together again.
น่ารัก ฉันน่ะตื่นเต้นอะไรเช่นนี้ ทุกคนได้มารวมกันอีกครั้ง
This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology
ปีนี้จะต้องเต็มไปด้วยเวทมนต์ เสน่ห์และความน่ารัก ความตื่นเต้นสิ่งที่สำคัญเราต้องได้รับการเพาะปลูกในวิชาสมุนไพร
is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacula than the bouncing bulb.
นัก สมุนไพรที่รอบคอบจะไม่รู้สึกกลัว ต้นแทนคูเลอร์ มีพิษไปมากกว่าต้นกระเด้งดึง <laughs>
Now then,
เอาล่ะ
today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root.
วันนี้จะมาทำความรู้จัก พืช หัวเจ้าของ เสียงหวานๆ ที่รู้จักกันในชื่อรากแมนเดรก
Accio.
อาเคียว อุ้ย ไอ้ต้นแมนเดรกเหรอ
Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we?
มาดูกันว่าเรา จะทำให้เจ้า พืชน้อยรักเราได้ไหม
First, let's protect our ears.
อ่า แต่ก่อนอื่นเลยนะเราต้องกันหูของเราก่อน
Hmm.
อุ้ย อุดไว้ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแก้วหูระเบิด
Now, everyone,
เอาเลยจ้าทุก คน
grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug.
จับที่โคนต้นของ แมนเดรกให้แน่นนะ แล้วดึงเลย โอเคครับ ดึงต้นแมนเดรกฮะ โอ้โห อย่าร้อง อย่าร้อง โอ้โหกระจกร้าวเลยครับ
Quickly!
เร็วเข้าเอามาเด็กใส่
Place your mandrake in the new pot and pat down the soil!
กระถางใหม่ แล้วกลบดินให้เรียบเลย นะ เอากบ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 เอาใส่เข้าไป อึ๊บ โอเค กบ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 โอเค อ๋อเรียบร้อย เจ้าต้นแมนเดรกนี่ <laughs> ร้อง
The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket,
ดิน ควรจะโอบอุ้มรากของมันไว้เหมือนผ้าห่มอุ่นๆที่แสนสกปรกทำให้
putting the mandrake right at ease.
เจ้าแมนเดรกรู้สึกสบายใจนะ เอา
Reparo!
ริพาโร่ อืมซ่อมอะ
I'm very sorry about that.
ขอโทษด้วยนะจ๊ะ ฉันเกรงว่าต้นของเธอมันจะแก่ไปสักหน่อยหนึ่งนะ
Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go.
เรียบร้อยจ้ะ เธอไปได้ละ
Splendid work, everyone.
ทำได้ดีมากจ้ะทุกคน เอ้ยของผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยศาสตราจารย์
Now for our next task, we'll be planting Dittany at our potting tables.
เอาล่ะสำหรับแบบฝึกหัดถัด ไปเราจะปลูก ต้นดิทานี่กันนะ
Hmm. I wonder if hippogriffs like knotgrass.
อืม อยากรู้จักฮิปโปกิฟ อยากรู้จังฮิปโปกิฟชอบกินหญ้าไหม <laughs> จะรู้ไหมเนี่ย
Yes, Professor.
ครับ ศาสตราจารย์
Firstly, well done with your mandrake.
ก่อนอื่นเลยเธอจัดการกับต้นแมนเดรกได้
They can be rather difficult to get a grasp of.
เก่งมากจ้ะ พวกมันค่อนข้าง จัดการยากนะ อ่า ผม เกือบหูหนวกเลย
I'll say, nearly went deaf.
Well, yes,
<laughs> อ๋อใช่จ้ะ
of course, the cry of a mature mandragora can be fatal, so remember to keep those ears protected.
เสียง ร้องของแมนเดรก อันตรายนะเพราะฉะนั้นอย่า ลืมป้องกันหูของเธอไว้ด้วยนะ
Now, as I mentioned, next we'll be planting Dittany.
อย่างที่ฉัน บอกต่อไปเราจะปลูกต้นดิทานี่กัน เดี๋ยวฉันหาเมล็ดให้นะจ๊ะ
Let us find you some seeds.
I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade.
ผมมีเมล็ดอยู่ครับ
You visited the Magic Neep.
ศาสตราจารย์ เธอไปร้านเมจิกนี้มาแล้วเหรอ
Wonderful!
วิเศษ มากเลยนักเรียนที่เตรียมพร้อม
A prepared student is bound to bloom.
อ่ะ จะผลิตผลออกมา ได้อย่างงดงาม
I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom.
ฉันจัด เตรียมโต๊ะปลูกไว้ให้เธอแล้วนะ
Wasn't easy to spare one on such late notice.
ไม่ ง่ายเลยยิ่งเรารับแจ้งช้าแบบนี้เนี่ย
Plant the seeds there now,
ปลูกเมล็ดทิ้งไว้แล้วค่อยกลับมาเก็บทีหลังก็ได้นะจ๊ะ
and you can return to harvest them later.
แม้จะมี ดินแสงแดดและเวทมนต์เล็ก
Even with soil, sunlight, and a bit of magic,
น้อย อยู่ แต่พวกมันก็ยังต้องใช้เวลาในการงอกงาม
they will take time to grow.
อยู่ดีนะ โอเคครับ
Let's see how to balance my star thistle arrangement.
ไหนดูสิ ฉันจะจัดการสมดุลอะไรเนี่ย
Nicholas Fancy or Rose?
ต้นขวัญใจเดี๋ยวนะ
Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion,
อ๋อนี่ไงฮะ เราสามารถ เรา สามารถปลูกได้
as you all should know from Professor Sharp's class.
ติทานี่ โอเค ปลูกไปเลยครับ เก้านาทีนะ เดี๋ยวเขาจะโต
Well done!
เก่งมากจ้ะ
Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion.
เมื่อถึงช่วงเก็บเกี่ยวต้นนิทานี่เธอ พร้อมแล้วจะไปปรุงน้ำยาพิเศษได้นะ
I'll let Professor Sharp tell you about that.
ฉันแจ้งศาสตราจารย์ชาร์ปไปสอนเธอเรื่องนั้นเอง
Now, what say we branch out?
ทีนี้ เราจะแตกแขนงกัน ไปเรื่องอื่นไหมจ๊ะ
Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage.
ฉันจะ แนะนำให้เธอรู้จัก พืชอีกชนิดหนึ่งนะ กระหล่ำปีจอมงับ
You'll find that some plants are better suited to uses
เธอจะได้ เข้าใจว่าทำไมพืชบางชนิดไม่ควรเอาไปลงหม้อใหญ่
outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew.
กระหล่ำพวก นั้นน่ะฉุนเฉียวนะ ถ้าไม่มีอะไรให้พวกมันเคี้ยวอ่ะ
Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on.
โชค ดีฉัน
Be a dear and let them have a good chomping.
มีหุ่น ฝึกอ่ะให้ มันแทะเล่นช่วยพาฉันไปได้ไหม
Yes, Professor.
ได้ครับอาจารย์
They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room.
มันอยู่ใน กระจกอีกหลังน่ะ ตรงปลายสะพานที่ออกจากห้องเนี้ย
Your classmate, Mister Prewett, has kindly offered to accompany you.
เพื่อนร่วมห้องของเธอ คุณแพรเวสใจดีรับอาสาจะ ไป
Come back and see me when you're finished.
นะ
Oh,
กลับมาหาฉันอีก ทีนะถ้าเธอทำเสร็จแล้วอะ
and mind your fingers. They do bite.
ระวังนิ้วด้วยนะจ๊ะ มันกัดนะ <laughs> โอเคครับศาสตราจารย์ผมไม่เชื่อฟังครับ
Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day.
อ๋อสวัสดี
Nice to meet you.
ไม่ไม่ไม่ต้องทัก กัน
I'm Leander.
ไม่ไม่รู้จักครับไม่ รู้จักไม่คุยไม่คุยครับไม่คุย
Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way.
ไม่คุย ไม่คุยครับไม่ คุยครับ
Excuse me?
ว่าไง นะ
Your duel with Sebastian! And he's good.
เพรเวตนี่ไง
Huh, thinks he's really good.
ฉันว่าหมอนั่นเก่ง เอาเรื่องเลยนะ
Here we are, home of the Chinese chomping cabbage.
ถึงเวลาละ บ้านกระหล่ำปีจอมงับ
Go on, grab a few of those.
โอ้
Now, see that dummy?
หุยเก็บได้เลยเหรอ
Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest.
มันใช้ยังไง อะ โจมตีหุ่นด้วยกระหล่ำปีจอมงับ อ่าฮะ เดี๋ยวนะ กด แอล บี ค้าง แล้วก็ใช้กระหล่ำ อ๋อ ปึ๊บ แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง
Look at that.
โอ้
They'll chomp on anything they can get their
ไปเลยลูกพ่อ
Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out.
<laughs> หุยเก่งจังเลย เจ้า กระหล่ำปี
Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters.
ไม่ฉันปลูกไว้ที่สวนเมื่อปีที่แล้วน่ะ กันพวกหัวขโมย
Vicious little bastards, aren't they?
เจ้าตัวเล็กพวกนั้นน่ะ แสบเอาเรื่องใช่ไหมล่ะ
My kind of plants. Not like stupid bubotubers and bouncing bulbs.
พืชแบบนี้ ฉันชอบไม่น่าเบื่อเลยเหมือน ต้นยูทูบเบอร์
The kind of plants that have your back in a fight.
ต้นกระเด้ง ดึงเลยนะ
Uh, not saying you can't go it alone,
ไม่ได้บอกนะว่าเธอฉายเดี่ยวไม่ได้
but,
แต่
well, imagine that wasn't a dummy.
ลองจินตนาการนะว่านั่นไม่ใช่หุ่นนะ
Trust me, Leander.
เชื่อฉันสิเลียนเดอร์ฉัน
I was imagining it the entire time.
จินตนาการแบบนั้นเหมือนกัน นะ
You were? I mean,
งั้นเหรอ ฉันหมายถึงแน่นอนอยู่แล้ว
of course, you're, uh,
เอ่อ
not someone to be trifled with. I see that.
เธอไม่ใช่คนที่ควรจะตอแยสินะ
Dogweed and Deathcap has more of them, if you're keen.
ที่ร้านสมุนไพรและดอกไม้นะ
Other plants too.
มีเพียบเลยเผื่อเธอสนใจอะนะ
Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea.
อ่า เธอคงเข้าใจแล้วสินะ
Anyway, we, uh, probably ought to head back to class.
งั้นเออ เรากลับเรียนกันดีกว่า เข้าใจแล้วครับ
Take your time. I'll see you back in class.
ไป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 หาศาสตราจารย์กาลิก เราจะไปหาศาสตราจารย์กระเทียม อืม วิ่งวิ่งวิ่ง
Helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide.
เชิบเชิบ สวัสดีครับศาสตราจารย์
I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor.
ผมลองใช้ กระหล่ำปีจอมงับมาแล้วครับศาสตราจารย์ โอ้เป็นพืชที่น่าสนใจใช่ไหมล่ะหวังว่ามันจะ
Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble.
ไม่สร้างปัญหาเกินไปนะ
Oh, don't see any bite marks or missing digits.
เธอไม่โดนกัดหรือนิ้วหายไปใช่ไหม
And good, as you do seem to be quite green-fingered.
เยี่ยมเลย ในเมื่อเธอ ค่อนข้างเป็นคนมือเย็นนะฉันอยากจะเห็น
Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom.
ทักษะ เธอตั้งแต่ ในดินจนเบ่งบานเต็มที่แล้ว
Magical plants have so much to offer.
อ่าพืช วิเศษมีประโยชน์มากเลยครับ ผมอดใจที่ เรียนรู้ไม่ไหวแล้วครับ
I'm eager to learn more.
I'm glad.
ยินดีเลย
Herbology is a
สมุนไพรมีประโยชน์มากเลยนะดูแลสวน
bounteous subject.
ของเธอให้
Tend to your garden, and it will tend to you.
ดีละ ส่วนฉันน่ะจะดูแลเธอเองอืม
Huh. Well, I suppose that's everything.
ฉันว่าเธอรู้ทุกอย่างหมดแล้วล่ะ
Do come by for a chat sometime.
ว่างๆก็มาคุยกับฉันได้นะ ฉันชอบสอนนักเรียน
I so enjoy checking in with my new students.
ใหม่ๆ มากเลยนะ ได้ครับศาสตราจารย์ โอเคครับ เรามาเรียนสมุนไพรเรียบร้อยแล้วครับ
Hope those mandrakes are really relishing their new pots.
หวังว่าต้นแมนเดรก จะชอบกระถางใหม่ของพวกมันนะ แต่อย่างเดียวหูฉันจะหนวกแล้วสิ
Only cost me my damned hearing.
<laughs> อุ๊ย คุณผู้ชมผมรู้สึกว่านะ มันจะอัพได้ อัพพวก skill เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน โอ้ อันนี้ของสวมใส่ฮะ พรสวรรค์ยังปิดอยู่เหรอ โอเคครับ น่าจะยังยังไม่ได้แหละ ช่างมันช่างมัน โอเคครับ เดี๋ยวเราไป quest ต่อไปกันเลยดีกว่า ชื่อว่าอะไร เดินได้เหรอ อืม เฮ้ย เดี๋ยว ขึ้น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  วิ่งวิ่งวิ่งปึ๊บ
Ugh.
เฮ้ย
Am I missing?
ฮึบ
Accio.
แอคโย ดึงกลับมาก่อน ไม่รู้ไม่บอกไม่เอา เอ๊ะ โอ้ นี่ไง quest ใหม่ วิชาปรุงยาครับ อุ๊ย ไปเลย เรา ที พี ไปเลยครับ คุณผู้ชมจะได้ไม่เสียเวลานะครับ วิชาปรุงยา วิชาปรุงยาของฉัน สิบโมงนะครับ คุณผู้ชม ตอนที่ผมลงคลิปนี้ก็คุณผู้ชมอย่าลืมทานข้าวทานปลากันด้วยนะ จะได้แบบแข็งแรงครับ แล้วก็มานั่งผจญภัยกับผมนะ
Now,
Shouldn't there be Aurors or someone from the Ministry guard?
เฮ้ย
Professor Black would never allow
โอ้มาแล้ว ผมมาแล้วจ้ะ อุ๊ย เจอเซบาสเตียนอีกแล้ว สงสัยแบบคู่สร้างคู่สม
Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school.
วิชาปรุงยาเป็นหนึ่งในศาสตร์ที่ ท้าทายและอันตราย ที่สุดที่ถูกสอนใน โรงเรียนนี้
As fifth years, you will be required to reach new heights of both
ในฐานะของนักเรียน ชั้นปีที่ห้า เธอจะต้องเข้าขึ้นสู่
discipline and intellect.
ขั้นที่สูงกว่าด้านระเบียบวินัยหรือ อะไรต่างๆ
You will begin this term by brewing a Wiggenweld potion.
เธอจะได้เริ่มต้นภาคเรียนนี้ด้วยการปรุงน้ำยาวิเศษ
Mister Thakkar, can you tell us why this particular potion
คุณทักกาพอจะบอกเรา หน่อยได้ไหมทำไมน้ำยานี่ถึงมีประโยชน์
might come in handy?
อันนี้เป็นน้ำยาฮิ วนะผมอ่านชื่อไม่ทันไม่ทัน
Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal
น้ำยา วิเกนเวลนะสามารถใช้ฆ่าเชื้อโรคและ ยังรักษาแผลได้อีกนะ
a variety of injuries.
It can heal some injuries, but not all.
อืม มัน รักษาได้แค่บางอาการบาดเจ็บเท่านั้นแหละ ไม่ใช่ทุกอาการนะ
Points for Ravenclaw.
แต้มสำหรับเรเวนคลอ
Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own.
วันนี้ก่อนหมด คาบเรียนน่ะ พวกเธอแต่ละคนต้องปรุงน้ำยาวิเกนเวลของตัวเองขึ้นมา
You never know when you might need it.
อุ๊ย เธอไม่มีทางรู้หรอ กว่า มันจะจำเป็นสำหรับเธอเมื่อไหร่
Please begin.
เชิญได้ เอาไม่สอนเลยเหรอ เป็นไหมเนี่ย มาร์ตินเป็นไหม
Use a strong, even motion when crushing your ingredients.
ใช้แรงอย่างสม่ำเสมอใน ตอนที่บดนะ โอเคผม โอเคครับ
Please be meticulous when adding powder to your potions.
โปรดใช้ความระมัดระวังใน การเติม
One errant sneeze could be disastrous.
ผงส่วนผสมลงไปในน้ำยา จามครั้งเดียวอาจจะชิบหายได้เลย อ้าว โอเคครับ เติมน้ำยาลงไปครับ เติมส่วนผสมลงไป อีกหยดหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย เดี๋ยวไม่หยดแล้ว ไม่หยดเดียวแล้ว มึงกี่หยดเนี่ย โอเคครับ กวนหม้อครับ เดี๋ยวไหม้ฮะ กวนไป กวนไป โอเค ศาสตราจารย์ลุกมาตรวจงานครับ
I see most of you have not forgotten how to stir.
ดูเหมือนว่าพวกเธอหลายคนจะยังไม่ลืมวิธีการทำมันนะ ในยืนให้เลย
Hmm.
อืม
Not an easy potion to brew.
ไม่ใช่น้ำยาที่จะปรุงกันได้ง่ายๆเลยนะ
Well done.
ทำได้ดี มาก
And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade,
และจากวีรกรรมมันกล้าหาญของเธอในฮอก มีดที่ฉันได้ยินมาน่ะ
you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion.
เธอน่าจะฝึกปรุงน้ำยาป้องกันตัวอย่างน้ำยาเอดูรัสไว้ นะ
Professor Weasley had you acquire the recipe from J.
ศาสตราจารย์วิทลี่เขาให้เธอ ไปรับสูตรจา
Pippin's, correct?
กร้านเจเจพินพินแล้ว
Yes, sir.
Good.
ใช่ไหม ใช่
For the moment, you can find the ingredients you need in my office.
ดีครับ ตอน นี้ส่วนผสมที่ต้องใช้ทำงานของฉันอยู่ในห้อง
But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients.
ทำงานของฉันหมดเลยนะ แต่ในอนาคตเธอจะต้องจัดหาส่วนผสม เอง
Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased.
บางอย่างเธอ อาจ เก็บเกี่ยวได้จากพืชที่เธอปลูกในวิชาสมุนไพร ส่วนของที่หาได้ยากกว่านั้นต้องไปหาเอาเองนะ
Others, however, may be harder to obtain and will require you to be a bit more
เอ่อ บางอย่างที่หายากเธออาจจะต้องมีไหวพริบนิดหน่อย
resourceful. Come and see me when you've finished brewing,
ค่อยกลับมาหาฉันในตอนที่เธอปรุง ยาเสร็จสิ้นแล้ว
and we'll see if it was skill or luck the first time round.
เราจะได้รู้กันว่า ผลแรกนั้นมันเป็นยังไง อู้
My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion.
ต้องเข้าไปในห้อง ห้องของศาสตราจารย์นะครับ
Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office?
เออเหมือนว่าจะได้ยิน ว่าศาสตราจารย์ชาร์ปอนุญาตให้เธอเข้าไปในห้องนั้นเหรอ เออนายจะอยากรู้ไปทำไมเนี่ย
Yes, but why does that matter to you?
Brilliant!
แจ๋ว
And it matters because you can be a part of something truly creative.
มันเกี่ยวกับฉันตรงที่ เอ่ออาจจะได้เป็นส่วนหนึ่งของ การสร้างสรรค์น่ะ
You remember me, don't you?
จำได้เปล่าฉันแก
Gareth Weasley.
Ah, yes.
เล็ตวิทลี่ไงอ๋อใช่
We met in the common room.
เราเจอกันในห้องนั่งเล่นนี่
Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion.
เอ่อ ฟังนะไม่ว่าใคร ก็ตามที่มีสมองเท่าโท อ่ะก็ยังสามารถปรุงยาเอดู
I'm working on something that's certain to be spectacular.
รัสได้เลย ฉันกำลังทำบาง อย่าง
I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark.
อ่าฉันขาดส่วนผสม สุดท้ายเล็กน้อยที่เพิ่มประกายวิ ประกายพิเศษ
I suspect that's where I come in.
ฉันเดาว่าเกี่ยวกับฉันตรง
You're as clever as I'd hoped.
นี้แหละ เธอฉลาดนี่
I simply need a single Fwooper feather.
ฉันอยากได้ไอ้ขนวูฟเปอร์
As you'll already be in Sharp's office with his permission,
อันเดียวเท่านั้น ไหนๆก็เ ธอก็อนุญาตเข้าไปแล้ว
perhaps you could grab it for me.
อาจจะหยิบออกมาให้ฉันนะ ถ้าเราไม่หยิบออกมาให้มันจะแย่ไหมอะ อ่า ผมว่านะ ผมผมรักเพื่อนว่ะ
I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it.
ฉันจะเอาขนวูฟเปอร์ให้ ก็ได้นะตราบใดที่ แน่ใจว่าศาสตราจารย์จะไม่
I assure you he won't.
ว่า
Fwooper feathers aren't that valuable.
เขาไม่รู้หรอก ขนของวูฟ เปอร์เยอะจะ
Wait until you see what I'm brewing.
ตาย
Hurry back to me when you have the feather.
รอเธอ ได้เห็นสิ่งที่ฉันกำลังจะปรุงกันเถอะ โอเค อ่าไหนดูสิ มันขนาดไหนกันเชียววะ อ๋อ นี่หรือเปล่า อันนี้หีบ
Revelio.
วิเวริโอ โอ้ นี่ไง ขนวูฟเปอร์ อืม หมดหรือยังครับ น่าจะหมดแล้วนะ ไปครับ
Your potion should not be that color, Miss McDowell.
ปรุงยากันดีกว่า เอาเลย
Here's the Fwooper feather you wanted.
เอานี่ขนวูฟเปอร์ที่เธอต้องการน่ะ
Brilliant! Thank you!
เยี่ยมขอบคุณนะ
This is going to take a moment to brew.
อ่า ฉันจะ ใช้เวลาต้ม
You should get back to brewing your Edurus potion,
แป๊บนึงเธอควรกลับไปต้ม น้ำยาเอนดูรัสของเธอได้แล้วล่ะ
and I'll tell you when this concoction's finished.
ฉันจะบอกเธอเองถ้าต้มเสร็จแล้วน่ะ <laughs> ผมว่าอาจจะบึ้มหรือเปล่า รอชมอะไร
Should you chop the Dittany or crush it?
ฮาๆได้เลย โอเคครับน้ำยา
Wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows.
อะไรนะ เอดูรัสเหรอโอเค ยี่สิบแปดวิครับ
And now we add the mallow sweet,
เดี๋ยวใส่หม้อโลวิสลงไปแล้ว
and
ก็แปลกๆแฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to.
เดี๋ยวนะ
Ah!
มันไม่น่าจะดีเลย อะไรวะเนี่ย แพ้เลยอีกแล้วเหรอเนี่ย
Dragon dung! What happened?
มูลมังกรเกิดอะไรขึ้น เก่งมากแกเรต
Well done, Gareth.
โอ้
What now, Mister Weasley?
คราวนี้อะไรอีกล่ะคุณวิสลี่
Sorry, Professor.
ขอโทษครับศาสตราจารย์
That'll be points from Gryffindor,
หักคะแนนกริฟฟินดอร์อ้าว
again.
อ้าว เฮ้ย กูไม่น่าช่วยมึงเลย
Mister Weasley did not do this on his own.
แม่ง โดนหักโดนหักคะแนนเลยเวยเอ้ย
His accomplice will answer to me as well.
โอ้ คุณวิสลี่ทำเรื่องนี้เองเพียงลำพัง ต้องมีคนสมรู้ร่วมคิดแน่ๆ ผมผมไม่เกี่ยวนะครับ
I brewed an Edurus potion as you asked, Professor.
ผม ปรุงน้ำยาเอดูรัสตามที่สั่งเสร็จแล้วครับ
I'm surprised you had the time.
ฉันแปลกใจนะที่เธอมีเวลา มากพอ
You seemed rather busy helping Mister Weasley brew chaos.
ดูเหมือน เธอจะมัวยุ่งกับการช่วยคุณวิสลี่สร้างความโกลาหลนะ โกหกครับ
I'm not sure what you're talking about, Professor.
ผม ไม่รู้ว่าคุณพูด ถึงเรื่องอะไรครับ
You will not earn favor with me by failing to take responsibility for your actions.
เธอได้รับอนุญาตจากฉันหรอกนะ หากไม่ยอมรับผิดชอบในผลการกระทำที่เธอทำลงไป
I suggest you heed my warning.
ฉันขอแนะนำให้เธอฟังคำ
As for the work you did today at your own cauldron, I will say
แนะนำนะสำหรับ งานที่อยู่ในหม้อใหญ่ของเธอในวันนี้
you've done well.
ฉันต้องพูดเลยว่า
I confess I was
ทำได้ดีมาก ฉัน ยอมรับเลยตอนแรกเธอ
skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student.
ทำได้ดีเพราะงั้น เพราะชั้นเรียนนี้เป็นระดับสูงอะ
I'm glad I was able to meet your expectations.
ผมดีใจครับ
A rare occurrence,
อ่าไม่ ได้มีเห็นบ่อยๆหรอกนะ
and you do well to remember that you're not a potions master quite yet.
แล้วจำไว้ให้ดีว่า เธอน่ะไม่ใช่ผู้ เชี่ยวชาญในการปรุง ยา
In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves.
นอกจากจะต้อง มีความเข้าใจอย่าง ถ่องแท้แล้ว อ่าเธอ ยังควรรู้เกี่ยวกับส่วนผสมต่างๆและ อ่าแต่ละตัวด้วย
Pay particular attention in herbology.
ต้องตั้งใจ ศึกษาสมุนไพรให้
The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here.
ดีนะ พืชที่เธอ เลี้ยงดูน่ะพวกมันมีความสำคัญต่อยาที่เธอปรุง
Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing.
แล้วก็นะฉันขอ แนะนำให้เ ธอหาสถานที่ ปลอดภัยสำหรับ
You cannot leave a hot cauldron simply anywhere.
การฝึกปรุงยา เธอจะวางหม้อน้ำ ร้อนทิ้งไว้นะมันไม่ค่อยดีนะ
That'll be all.
โอ้
Revelio.
รีเวริโอ
I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed.
ไปครับ ไปคุยเหรอ ใครนี่
Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror.
ศาสตราจารย์ ชาร์ปน่ะได้เรียน รู้อะไรมาเยอะเลยล่ะ ตอนนี้เขาทำงาน เป็นมือปราบ
I wish he talked about it more.
มารน่ะ ฉันอยากให้เขาพูดถึงมัน บ้างนะ
Ugh, my robes are going to reek from Gareth's inspiration for the rest of term.
อีสโลมฉันคงเหม็น อุ้ยแต่คุณผู้ชมแต่ละคนมันมีกิมมิคแบบ
What are you up to now?
เล็กๆน้อยๆด้วยนะ เอ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป quest ต่อไปดีกว่าครับคุณผู้ชม อยู่ไหนอะ quest ต่อไป ข้างนอกเหรอ อุ้ยอันนี้เดี๋ยวผมจำไม่ได้แล้วมันต้องทำยังไงอะเดี๋ยวค่อยศึกษาใหม่นะครับ เราจะต้องไปเดิน quest หลักกันก่อนเนาะ ให้มันแบบดำเนินดำเนินไปได้ไกลๆกว่านี้ก่อนครับ คืออยากจะได้ไม้ไม้กวาดนะอยากขี่อยากบินแล้วอะเฮ้ย
Revelio.
อ๋ออยู่ข้างใน โอ้สวยจังเลยอะสวยมาก
The Daedalian keys are back.
เฮ้ย
Aren't they brilliant?
อุ๊ย มีอะไรซ่อนไหมไม่มีเหรอ หอป้องกันตัวจากศาสตร์มืด
Might some kind soul help me?
ไปครับ เราเดินขึ้นไปดีกว่าครับคุณผู้ชม งั้นเดี๋ยวตรงนี้ผมตัดให้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนถึงตรงนู้นเลยครับ ไปฮะคุณผู้ชม โอ้ เหมือนจะค่อนข้างไกลเลยนะครับ ผมพยายามตัดมาแล้วแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบ แถวเนี้ยครับ มันมันสวยจังเลยอะ เนี่ยครับ อุ้ยอันนี้สะพานที่นี่หรือเปล่า ที่แฮร์รี่กับพวกเฮอร์ไมโอนี่มาคุยกันนะน่าจะใช่นะ ผมว่า อุ้ยสวยสวยสวย เอ๊ะแล้วก็ระหว่างขัดกล้องนะฮะผมได้ไป ไปนี่มาด้วยแหละ ไปไอจำจำคนที่เขามีแบบสมาคมการดวลได้ไหมคุณผู้ชม เออ นี่ผมไปได้ชุดมาใหม่รู้สึกว่านะ อยู่ไหนเอ่ย เอาไม่มีหรอ มันเป็นชุดที่แบบว่าเป็นแชมป์การดวลอะไรของเขานะ นี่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  เนี่ย เป็นชุดแบบผู้ชนะประดวล เอ้ย ประดวล <laughs> ประลองไม้กายสิทธิ์ครับ ไม่เป็นไร งั้นเราช่างมันก่อนครับ เราไปก่อน โอ้ สวยจังเลยฮะ ผมว่าสวยเนาะ อุ้ยแกะ น้องแกะ อุ้ยน่ารัก ไม่ใช่แกะ แพะหรือเปล่า เออ สักอย่างแหละ
I should investigate.
เออฉันควรดูแถวนี้นะ
Revelio.
ดูอะไร มีอะไรให้ดู วิ่ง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 อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ อุ้ย เห็ดเหรอ อุ้ย เก็บเห็ดก่อนครับ เอาหมดแหละ ของฟรีอ่ะ ชอบ
<sighs>
โอเค มา หานัทไซ
It is good to see you, my friend.
โอเค คุยกัน
Hello, Natty. How are you?
สวัสดีนัตตี้ เป็นไงบ้าง
I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade.
ฉันหวัง ว่าเธอจะฟื้นตัว จากการไปฮอกมีดครั้งนั้นนะ
I am well, but I have been worried about you, my friend.
อ๋อฉันสบายดีแต่ฉันเป็นห่วงเธอนะ
With Ranrock and Rookwood and Harlow after you?
เรื่องที่แลนล็อก ลุกวูดและ ฮาโลตามล่า เธอน่ะ
I'm all right at the moment.
ตอนนี้ฉันก็สุขสบายดี
We did not speak about it at the time,
นะ ตอนนั้นเราไม่ได้คุยกันเรื่อง
but I am hoping now you might tell me why they were looking for you.
นี้ฉันกำลัง หวัง ว่าเธอจะเล่าให้ฟังอ่ะ อ่า เราจะไม่เล่าให้ใครฟังนะครับ
I've never met Rookwood or Harlow.
ฉันไม่เคยเจอลูกวูดหรือฮา โลมาก่อนอ่ะสงสัย
Perhaps they mistook me for another student.
พวกนั้นคิดว่าฉันเป็น
Hmm,
นักเรียนไอ้นี่กันนะ
a bit odd.
คนละคน
The two of them pursuing a Hogwarts student so intently.
อ่า
But whatever the reason,
แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรอ่ะ
you were clearly in danger.
มันชัดเลยว่าเธอกำลัง อยู่ในอันตราย
For now,
นะ
it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us.
ตอน นี้เราพูดได้เต็มปากเลย ว่าลุกวูดและฮาโลเป็น ภัยต่อเราทั้งคู่ นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ฉันอยากจะคุยกับเธอ
Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade.
วันนั้นฉันได้เรียนรู้อะไรบางอย่างในฮอกมี ด
You displayed such courage fighting that troll.
เธอแสดงความกล้า หาญในการต่อสู้กับโทรตัวนั้นน่ะ
And Sirona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow.
และชิโรน่าก็ได้ ก็ไม่ได้ เกรงกลัวกับฮาโลเลยสักนิดนึง
Both of you have inspired me to take a stand of my own.
เธอสอง คนเป็นแรงบันดาล ใจให้ฉันกำหนดจุดยืนของตัวเองเลยนะ
What sort of stand?
จุดยืนแบบไหน ล่ะ
Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matebeleland.
คนอย่างรุกวูดและฮา โลคือเหตุผลที่ฉันกับแม่ออกมาจากทา เบทาเบแลนด์อะไร
I am not going to sit by and watch them destroy my new home.
นะอ่านไม่ทัน ฉันจะไม่นั่งเฉยๆแล้วดูพวกมันทำลายนะ อืม
Rookwood and Harlow are a dangerous pair on their own, and the fact that they're working with Ranrock,
แต่ รุกวูดกับฮา โลเป็นคู่ที่อันตรายพอ สมควรนะ นี่ฉันยัง
well,
นี่ยังไปร่วม
All the more reason they must be stopped.
มือกับแรนล็อกอีก ก็ นี่เป็นเหตุผลไง
Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations.
มีข่าวลือว่าทีโอฟิลัสฮาโลเป็นคนดูแลกิจการ ให้ลุกวูด
Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise.
ถ้าจัดการมันได้จะทำให้ทั้งขบวนการลุกวูดต้องสะดุด แน่ๆเลย
That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow?
มันก็จริงนะ แต่ว่าไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ชิงเกอร์หรอกเหรอ
I spoke with her. She was polite, but
ฉันลองคุยกับเขาแล้ว เขาคุยกับฉันดีนะ
perhaps understandably would not discuss details with a student.
แต่ เข้าใจได้ที่เขาไม่อยากจะลงรายละเอียด
I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning.
ฉันได้ยิน ว่าพวกเขา พวกของลูกวูดปฏิบัติ การล่าสัตว์เถื่อนครั้งใหญ่ที่ฮาโลอ่ะ
I was thinking that we could investigate a bit,
ฉันว่านี่แหละ เราจะไปสืบกัน หน่อย
try to get the evidence that Officer Singer needs.
ไปเก็บหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ซิงเกอร์ ต้องการ
All right, but how?
ก็ได้ แต่ยัง ไงล่ะ
I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to.
ฉันจะเป็น หูเป็นตาให้เอง จะได้รู้ว่าฮาโลทำอะไรอ่ะจะติดต่อไปถ้า มีข้อมูลเพิ่มนะ
I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me.
ระหว่างนี้ ก็อย่าลืมนะว่าเธอกับ ฉัน
Thank you, Natty.
อยู่ในอันตราย ขอบคุณนะตี้
Be on your guard.
ขอระวังตัวไว้นะ โอ้ว่ะ
I beg your pardon.
เดี๋ยว
Dare you threaten
Revelio. What's going on here?
เอ่อ ระหว่างนี้นะครับ เหมือนเราก็ต้อง มัน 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 นัตตี้เนี่ยเขาเหมือนอยากจะถล่มไอ้พวก ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกค้าสัตว์เถื่อนหรือเปล่า อืม ก็เลยให้เราแบบไปช่วยสืบ
They must have come this way.
เฮ้ยช่วยคนแปลกหน้าเหรอ
Think!
เอามา
I've no idea who it is you think I might have seen.
ฉันไม่รู้ว่าพวกแกนึก ว่าฉันเห็นใครนะ
I've been busy with my research.
ฉันทำงานวิจัยอยู่
I do not have time to...
ไม่มีเวลาไปดูหรอก
Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time.
ให้ด็อก ซี่กัดเอาไง วิกเตอร์รุกวูดก็ไม่สนใจหรอก
Oi!
เฮ้ย
Speak of the devil.
นั่นไง พูดถึงก็ มา
Mister Rookwood would like a word with you.
คุณ ลุกวูดอยากคุยกับแกพอดีเลย
Student, you can't be
นักเรียนเนี่ยนะล้อเล่นใช่ไหมเงียบปากไป
Leave her alone.
อย่าไปยุ่งกับหล่อนนะ อืม สตูปิดไฟ ไอ้พานเถื่อน
You there? I see you.
เบาะแตกหนึ่ง เออส่วนเอง เองมานี่ ยกหินฟาดหน้าแล้ว
Accio.
ดึงเข้ามาแล้วก็ อินเซนดิโอฮะ เรียบร้อยครับผม อะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
I'll watch the light go out of your eyes.
ฉัน ฉันรอดูแววตาแกสิ้นลงตั้งนานแล้ว อุ้ย มีเพื่อนมาเติมล่ะ ออด
You there!
อึ๊บ
Stop! Protect me from
แต่ว่า ไอ้พวกนี้นะมันแพ้หิน
I'm not going anywhere with
ไอ้ ไอ้ ไอ้พวกนี้มันแพ้หินครับ
Accio.
ดึงเข้ามา โอ๊ย แล้วผมจะอันตีใส่ทำไมหรอก โอ้ เตะเป็นไก่เลยครับ ปึ๊บ ดึงเข้ามา ปึ๊บ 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 อุ้ย โดนหนึ่งที ผมว่าแชมป์โดนไม้กายสิทธิ์ คือกันได้ กันได้อยู่แล้ว แค่นี้ ยกหลังฟาดหน้าไปหนึ่งทีแล้ว
Accio.
อาคิโอ โอ้โห จบฮะ
Revelio.
เอ้ย เวลแปดเลย
Close to Hogwarts.
เฮ้ย โอเคครับ คุยกับป้า ป้านอ ร่า
Are you all right?
เจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ
I am, thanks in no small part to your
ฉันไม่เป็นไรนะ ต้องขอบใจทักษะป้อง
excellent defensive skills.
ป้องกันที่ยอดเยี่ยมของเธอนะ
Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you?
บอกฉันหน่อยได้ไหม ทำไม แอชวินเดอร์สองคนนั้นถึง เราเราจะฆ่าฉัน
Ashwinders.
เอ้ย จะฆ่าเธอให้ได้นะ
Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies.
เอาหัวขโมยนัก ขู่กรรโชกของวิกเตอร์ลุกวูดยังไง ล่ะลูกน้องตัวน้อยๆของพวก
They seemed quite keen on you.
มันน่ะดูสนใจเธอมากเลยนะ
It's a long story, but thank you for your help.
เรื่องมันยาวนะ ครับแต่ขอบคุณที่ช่วยผมนะ
Hmm. Well, you've avoided them for the moment.
อืม ดีที่ครั้งนี้ เธอหลีกเลี่ยง
Priya warned me things were getting dangerous.
อันตรายได้ ปฏิกิริยาเตือนฉันไว้แล้วว่าอะไรมันจะไม่
Best get moving on my research before they return.
ดี ควรรีบทำงาน วิจัยของฉันก่อนที่พวกมันจะกลับมานะ
You're a researcher.
คุณเป็นนักวิจัยเหรอครับ
Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life.
นอราเทเวล นักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีผู้เชี่ยวชาญด้านผลงานและชีวิตของเมอร์ลิน ยินดีรับใช้
Merlin?
เมอร์ลินเหรอ
Of the legend of King Arthur?
จากตำนานกษัตริย์อาเธอร์เหรอครับ
The very same.
คนเดียวกันเลย
Merlin attended Hogwarts, you know,
เมอร์ลินเคย เรียนเอ้ย เคยเรียนนะ
and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago.
<laughs> เคยเรียนที่ hogward เธอรู้ไหม ฉันกำลัง ศึกษาเรื่องสิ่งก่อสร้างบาง อย่างอะ
Fixtures.
These vine-covered pillars, dozens of them all around the area.
สิ่งก่อสร้างเหรอครับ เสาที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์พวกนี้ไง มีอยู่นับสิบแห่ง ทั่วบริเวณได้เลยนะ
I've taken to calling them the Trials of Merlin.
ฉันเรียกมันว่าบททดสอบของเมอร์ลินล่ะ
I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins.
ฉันเชื่อว่าเขาสร้างมันขึ้นมาเพื่อให้ ความบันเทิงแก่เพื่อนๆซิลิเทรินของเขานะ
<laughs> He was terribly fond of puzzles and enigmas.
เขาชอบ ปริศนาต่างๆอะ และบททดสอบชาวปัญญามากๆเลย อืม
I can see why you're so interested in Merlin.
เข้าใจครับทำไมคุณถึงสนใจเรื่องเมอร์ลิ น
I'd be keen to know more about the trials.
อยากรู้เรื่องบททดสอบนี้มากขึ้นแล้วครับ
Well then, I'll let you in on a little secret.
ถ้าอย่างนั้น ฉันจะบอกความลับเล็กๆน้อยๆให้ เธอนะ
No one has yet managed to figure out how they work.
ยังไม่มีใคร รู้ว่ามันทำงานยังไง แต่ฉันเพิ่งไขเบาะแส สำคัญออกนะ
But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work.
ฉันสงสัยว่ามอนโลส วีทเป็นองค์กร เอ้ย เป็นองค์ประกอบสำคัญในการทำให้กลไกบททดสอบเริ่มทำงานนะ
Mallowsweet.
มอนโลสวีทเหรอครับ
Versatile herb.
สมุนไพรสารพัดประโยชน์อะ
Merlin repeatedly mentioned it in his writings.
เมอร์ลินพูดถึงเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในงานเขียนของเขา
I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted.
ฉันเพิ่งมาถึงเพื่อ ทดสอบสมมติฐานของฉัน ตอนนี้ถูกขัดจังหวะอย่างหยาบคาย เลย
You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center.
เกลียววนแต่ละอันน่ะจะเขียน ของเมอร์ลินมีลักษณะอยู่ตรงกลางนั้น
That started me thinking, what if?
ทำให้ฉันเริ่ม คิดแต่ถ้า
The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols.
หากว่า ใบโมโลสวิต น่าจะต้องไปโปรยใช่ไหมใช่เลย
Precisely. Would you care to do the honors?
เดี๋ยวรับเกียรติเป็นคนทำไหม
We can see what comes of our little hypothesis.
เราจะได้เห็นสิ่งที่ เกิดขึ้นจากสมมติฐานเล็กๆของเราอะ ได้ ป้าผม
I brought a trunk chock full of mallow sweet with me.
พร้อม
It's just over there by my tent.
Revelio.
นี่ปะ ตรงไหน อ๋อ ต้องไปเอาใบโมโลสวีทก่อนเหรอ
This trunk.
อันนี้ใช่ไหมครับ
Yes, take plenty, even if you already have some.
ใช่เลย เอาไปเยอะเลย แม้ว่าเธอจะมีอยู่แล้วก็ตามนะ
I have the Mallowsweet.
อ่าโอเค
Lovely. Now, notice the vines on these pillars here,
ดีมาก ทีนี้สังเกตเถาวัลย์ ตรงเสานี้รวมถึงเกลียวบน ศิลานั้นด้วยนะ
as well as the stone swirl on the ground. Each trial has these features.
อ่าบททดสอบของเมอร์ลินอะแต่ละครั้งมีกลไก
Place the mallow sweet on the swirl,
การทำงานโดยปราศจากมอนโลสวิต
and we'll see what happens.
อ่าเราจะเห็นได้ว่ามันทำงานยังไง ไหนผมทำอะไรครับ โอเค มา โปรยเข้าไป อุ้ย
My word! Did you see that?
คุณพระ เธอเห็นนั่นไหมเถาวัลย์หายไปแล้ว
The vines disappeared.
อันนี้อะไรต่อ
What should I do now?
ปึ๊บ
Hmm, this is uncharted territory.
อ๋อ จุดไฟเหรอ
Incendio!
เออคบเพลิง
Merlin's beard!
จุดไฟ
The flames make the pyre sink.
อินเซนดิ โอ ฮึบ อินเซนดิโอ ว้าว จุดไฟอะ อุ๊ย คืออะไรอะ เป็นเหมือนเป็นบททดสอบเหรอ ให้เราทำอะไรเลย
My dear, how beautiful!
ชาวเบอร์ลินเป็นพยานอู้ย งดงามเหลือเกิน
What a day!
ว้าว
I can hardly believe.
เป็นวันที่เหลือเชื่อจริงๆ ฉันแทบไม่อยากจะเชื่อเลย ไปครับ คุยกับป้ากันต่อครับ
I take it we can call that a success?
ผมว่าเราน่าจะ
We can indeed.
อ่า ได้สิแน่นอน อย่างไรก็ตาม
However, I now have even more questions.
ฉันมีคำถามเพิ่มขึ้นอีกมากเลยตอนนี้
How does it
มันทำงานยังไง
work?
ฉันต้อง ทบทวนบันทึกของฉันละ
I must review my notes. I may have missed something.
อาจพลาดอะไรบางอย่างไปอะ
Are all of the trials like this one?
บททดสอบ ทั้งหมดเหมือนแบบนี้ไหมฮะ
Hmm? Oh, not precisely.
อืม ก็ไม่ทั้งหมดนะ
Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground.
แต่ ฉันคิดว่าบททดสอบมีเถาวัลย์เป็นเกลียวบนพื้น บอกตำแหน่งอยู่นะ
You should feel free to solve them as you come across them.
เอ่อเธอไข ปริศนาได้ตามสบาย
I believe I have what I need to continue my research.
เลยถ้าเจอมันอ่ะฉันจะ เชื่อว่า ได้สิ่งที่ต้องการ
My guess is that each will also require Mallowsweet,
ฉันเดาว่าบททดสอบแต่ละที่ต้องใช้มอโลสวีทนะ
which you can find in Hogsmeade should you need more.
ซึ่งเธอหามา ได้ในฮอกมีถ้าเธอต้องการเพิ่มอ่ะ
I really must be off.
ฉันต้องไปจริงๆแล้ว
Such a pleasure to meet you.
อ่า ยินดีอย่างยิ่งนะที่ได้พบเธอน่ะ
And do be careful out here.
และระวังตัวด้วยนะ
Now I've got what I needed, I shall return to the safety of my notes and
ตอนนี้ สิ่งที่ ต้องการละ ฉันจะกลับไปสู่อ้อมแขนที่ที่ปลอดภัย อืม เอ๊ะ เอ่อ เพิ่มความจุกระเป๋าเหรอ โอ้ ดีฮะ
Revelio.
โอเคครับคุณผู้ชม งั้นเดี๋ยว part นี้นะครับ ผมขอพักไว้ก่อนนะคุณผู้ชม
Sir Nicholas, our house ghost, is looking for you.
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันใหม่ part หน้านะฮะ
You can find him near the Great Hall.
สำหรับ part นี้ก็ บ๊ายบายครับ จิ้ว